ยูคายูคายูคาลิปตัสใช้ทำกระดาษไม่ใช่ปูปลา
มีไม้วางอยู่อันนั้นก็เป็นไม้ท่อนอันนี้เป็นไม้เขาเรียกไม้อะไรไม้แปรรูปไม้นี้คูณสองวางอยู่ตรงนี้ก็ยังไงฮะเริ่มปั๊บ
ไม้แปรรูปไม้นิ้วคูณสอง เริ่มปัดตัดคนละอย่างเลยครับ
อ๋อต่างคนต่างทำเลยไง
ครับผม
ครับผม
ก็คือเลื่อย
ก็คือเลื่อย
ว่ากันไป
ครับผม
ได้เสร็จปั๊บเรียบร้อยทำไงฮะ
มันมากองรวมกันไว้
กองไว้ก่อน
ครับผม
หลังจากนั้นไปไหนฮะ
เราก็ไปตัดไม้สูงด้วยกัน
เอาอันนี้ต้องช่วยกันแล้วนี่
ครับ
ไม้ซุงนี่ให้ได้เห็นโอ้โหหนาปักเลยหลุดขาดปั๊บเรียบร้อย
ครับพอขาดปั๊บมาวางไว้ที่นี้
วางไว้ก่อน
ครับ
ไล่ที่กองไว้นี่แหละครับ
แล้วประกอบเป็นโต๊ะครับทีนี้
ประกอบเป็นโต๊ะอ๋อทำโต๊ะไม่น่าถึงมีค้อนตะปูประกอบเสร็จเอาโต๊ะไปไหน
เอาโต๊ะ ไปตั้งไว้ตรงนู้นครับ
แล้วซุงแล้วฮะเอาไปด้วยไหม
ท่อนซุงก็ไปด้วยครับพร้อมทั้งแผ่นพื้นโต๊ะนะครับ
เอาไปด้วยครับ เอาไปหมดเลย
ครับผม
ไป
แล้วก็มา
วาง
ตั้งไว้นะครับวางไว้ตรงนี้
ไว้ที่นี่
สำหรับ
สำหรับแล้วนั่นท่อนอะไร
ขึ้น เอาไม้ซุงไปวางไว้ตรงโน้นนะครับ
อ๋อ เอาซุงไปวางเลย
ครับแล้วก็
วางเสร็จปั๊บ
เคาะระฆัง
เคาะระฆังแม่งจบเกมเอาละเอาละพร้อ
เป็นเสร็จเกมครับ
พร้อมครับ
มนะครับ
พร้อมครับผม
แม่สองวัยใจตรงกันเอาละครับพร้อมนะครับเข้าประจำที่นะครับพร้อม ไปเอาละครับเลื่อยแล้วเลื่อยแล้วนะครับโอ้โหเร็วจริงๆเร็วมากเลยครับเอาละครับได้แล้วครับหนึ่งท่อนแล้วครับสองท่อนแล้วครับเอาละครับตัดแล้วครับตัดไปอีกแล้ว ปั๊บเร็ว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 ปั๊บเลื่อยแล้วครับ ไปแล้วครับโยนแล้วครับเอาละครับปั๊บโยนแล้วครับไปแล้วครับตัดท่อนแล้วครับเอาละครับเลื่อยแล้วครับเอาโยกแล้วครับโยกซ้ายขวาเดินดึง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  เอาละครับจับแล้วครับแม่ไปเร็วนะครับแป๊บเดียวเข้ามาสู่ครึ่งทางแล้ว เอาแล้วปั๊บดึงแล้วเอา เอาละครับเรียบร้อยนะครับตามโต๊ะแล้วครับตามโต๊ะแล้วครับ เอาค้อนมาตอกแล้วครับตอนนี้ เอาค้อนตอกแล้วครับตอกแล้วครับตอกแล้ว แม่ตอกเป็นขาโต๊ะครับ ได้หนึ่งคู่แล้วครับ โอ้โหทำโต๊ะได้นะครับ เอาแล้วครับเข้าปั๊บเรียบเข้าที่นะครับ เป็นโต๊ะแล้วครับ โอ้โห ขาโต๊ะสี่ขา เป็นกองเรียบร้อยนะครับเอาแผ่นมานะครับปั๊บท่อนสูงไปด้วยนะครับขึ้นแล้วนะครับวางแล้ว ปั๊บจับแล้วครับขึ้นปั๊บวางแล้วครับไปนะครับ โอ้โห ทำเวลาได้ดีมากนะครับ1 นาที 7 วินาที โอ้โห พอใจไหมครับต้องถามทางด้านนี้ก่อนพอใจไหมผลงาน
ก็พอใจครับ
พอใจเลยนะทางด้านนี้พอใจไหมครับ
ครับพอใจครับผม
ผลงานดีไหมฮะ
ดีครับผม
คุณคิดว่า3คนนั้นดูอยู่ในมาตรฐานการแข่งขันและออกมาจะเป็นประมาณยังไงฮะ รอดไม่รอด
ไม่รอดครับผม
เดี๋ยวไม่รอดนี่ว่าอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นหรือว่าไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่มีสิทธิ์เลยครับ
อ้าวการแข่งขันจะแข่งอย่างไรจะท้าอย่างไรนะฮะก็มีโอกาสถึง2 ครั้ง จะทำเหมือนกันไหมฮะเลื่อยเหมือนกันหาขาสี่ขาเหมือนกันไหมฮะ เลื่อยท่อนเหมือนกันไหมครับเหมือนกันหมดอ๋องี้ก็ต้องทำโต๊ะทำอะไรหมดไปวางหมดอะไรทุกอย่างเลยอย่างนี้ก็ต้องต่อเวลาแล้วล่ะให้เขากี่เดือน
2 นาทีครับ
อะไรนะ
ตะกี้เรานาทีเดียวนะนาที7 วิให้อีกเท่าหนึ่งเลยนะ
ครับผม
2 นาที
ครับผมครับผม
จะเสียยังไม่สนะกันเลยบัดนี้เฮ้ยสู
โอ้ เอาละเอาละครับได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ คนแรกจะเป็นใครไม่ได้ต้องเป็นลมก่อนตอบว่า
ไม่ได้ค่ะ
แสดงว่ากลุ่มนี้ชักหมดสภาพอ่ะเล็กตอบว่า
ได้
ได้
2 นาที 3 คน
อ่ะคุณแคนดี้
เห็นท่าทางพี่ล่ำๆกันก็น่าจะได้อะ
ได้เหรอโอ้ เอาละครับ3 คนนะฮะดูว่าเขาจะบริหารการทำงานอย่างไร
เอาอย่างนี้น้อง
2 ท่อน4ขาหาขา
แล้วก็พี่ไปอันนู้นต่อ พี่ไปอันนู้นต่อแล้วพี่มาตอกรอเลยเพราะอันนี้น้องจะต้องนานเพราะพี่รู้อยู่แล้ว
ใช่
อ๋องั้นให้เลื่อยนี้ไปก่อน
เลื่อยไปก่อนอันนี้
คุณอาจจะทำเป็นฝ่ายขา
อันนี้ถูกต้องครับแล้วผมก็จะไปทำไปตอกให้เรียบร้อยเลย
ไปตอกกันเป็นโต๊ะ
ถูกต้องครับ
อันนี้เลื่อยท่อนอย่างเดียวเพราะนานเหมือนกัน
ถูกต้องครับเพราะชิ้นมันใหญ่ครับคุณปัญญาครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ถูกต้องครับ
2 นาทีครับพร้อม ไปเอาแล้วครับไปแล้ว เลื่อยนะครับ ไปแล้วครับเลื่อยครับโยกดีครับโยกดีมากไปได้ดีมาก มาเลยครับไปได้ครับเอาท่อนเล็กไปได้ครับ ว่าโอ้โหเข้ามาด้วยเหรอโอ้โหแล้วครับไปได้แล้วครับ แม่ดีนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับเร็วเร็วเร็ว ปั๊บเร็วนิดเดียวนิดเดียว เร็วเร็วเร็ว มาไม่ได้ มาไม่ได้ เอาแล้วครับปล่อยวางแล้ว ปั๊บหมดแล้ว หักแล้วเอาแล้วครับ เอาติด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  ฉีกเลย ได้แล้วไปแล้วครับ เอาหักแล้วครับหักแล้ว อันนี้ยังติดอยู่เลย เอาไปแล้วหักเลยครับปั๊บอันนี้ เร็ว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  เร็ว บอกเลย อีกท่อนหนึ่ง อีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง เร็ว อันนี้ อันนี้ อันนี้ต่อ เร็ว เร็วเร็วเร็ว อันใหญ่แล้วกัน เร็วเร็วเร็วต่อเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว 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 ไม่ทันแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วหักเลยหักเลย หักเลยเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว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 ไปเร็ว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  เร็ว
โหกันใหญ่เลย
ชีวิตเขาไม่เคยเลื่อยหรือไงเขาสนุกมากเลยเขาเลื่อยไม่เลิกเลยอ่ะ
ผมที่จริงแล้วพ่อกับแม่ผมทำเจวเวลรี่ผมก็บอกไปแล้ว
คนเราต้องวางแผนถ้าทางนี้ไม่เสร็จปุ๊บทางนู้นต้องไปเลื่อยช่วยเลยนะ
ทิ้งเลื่อยมันไปข้างหน้าอ่ะทิ้งเลื่อยอ่ะ
บึ้บบึ้บ
ไม่เลื่อยอะไรอ่ะ
เรื่อยๆไง
โอ้ครั้งแรกไม่ได้นะครับ แผนที่สองตรงนี้จะเป็นเหตุแล้วครับดูว่าเขาจะทำยังไงดูสำหรับการวางแผนครั้งนี้
เอางี้พี่ขอวางแผนเอง
เอาวางอีกแล้ว
ทั้งหมดน้องทำหมดเลยพี่เอากระดานวาง
ไม่บอกแต่ทีแรกอ่ะ
นี่สองคนอะไปทำอันใหญ่เลยเอาให้ขาดเดี๋ยวนี้ผมจัดการเองไอ้นู่นด้วย
เอาละครับลองดูครั้งที่สองว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ
มานี่
โอ้โหท่อนใหญ่นี่ เปลี่ยนคนแล้วครับเปลี่ยนคนแล้วครับเริ่ม2 นาที ไปเอาละครับเริ่มแล้ว มาเลย เอาละครับ เอาให้ได้ครับไปแล้วครับเอาละครับเริ่มเคลื่อนแล้วทุกอย่างเคลื่อนแล้วครับคุณแม่ก็ไปดีเอาละครับปั๊มหักแล้วครับปั๊มแล้วครับได้หนึ่งท่อนแล้วครับท่อนเล็กแล้วครับไปได้หนึ่งขณะนี้โยกเยกโยกเยกไปแล้วครับ เอาละครับไปได้นะครับมีโอกาสแล้วครับไปได้ โอ้โหเกือบครึ่งแล้วครับยังไม่ได้ถึงเลยคุณยังไปได้ดีนะครับตอนนี้ เอาละครับเรื่อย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  เอาละครับไปได้ดีนะครับเกือบถึงแล้วเอาละครับได้ไปยอดเยี่ยมเลยปั๊บหักปั๊บถีบแล้วครับหักโป้เลยเอาละครับไปแล้วครับเรื่อยมาแล้วครับเข้าอีกครับมาถึงท่อนที่สองแล้ว เอาละครับเรื่อยแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาละครับท่อนไม้กันสองครั้งมาถึงท่อนแล้วไปแล้วครับ โอ้โหได้แล้วครับเร็วแล้วเร็วแล้วหมดแล้วอีกท่อนเดียวอีกคู่เดียวแล้วตอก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  แล้ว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  ตอกทำไม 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 เอาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ออกแล้วครับลงมาแล้วครับ ไป วางไป เร็ว เร็วขาดิขาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ทีนี้เดียวนิดเดียว เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ววางไปแล้ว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  เร็ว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 ก็เลยก็เลยก็เลย เร็วเร็ว
พอแล้วพอแล้ว แหมชนะแล้วตีใหญ่เชียว
โอ้โห
โอ้โห เวลาเฉียดฉิวมากเลย ดีนะที่คุณหม่ำช่วยไว้ได้
โอ้โห ถ้าไม่มีพี่นี่ตายกันเป็นกระเบือ
ผมเห็นเลยมาช่วยตอกตะปูไว้ก่อนมาช่วยหยิบไม้มาช่วยต่างๆเต็มที่
ตอกไว้รอด้วยนั่นน่ะ
โอ้อีกแค่นี้ก็ไม่สามารถให้มันขาดได้เนาะ
แม่สุดยอดเลยครับทำได้ครับ แม่ ต้องถามคู่นี้ว่าเห็นสภาพอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
พอจะเป็นช่างได้ไหม
เหนื่อยแทนครับ
เหนื่อยแทน แม่ดูแล้วมันไม่มีสภาพของความเป็นช่างเหลืออยู่เลยนะ
คนทำไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆเนาะ
โอ้นะ
ค่ะต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะคุณไพบูลย์และคุณทองพูนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ